สำหรับใครที่เข้ามาหน้าตัวเกมแล้วเห็นหน้าตานักเตะเป็นสีแดงแบบนี้นะไม่ต้องตกใจนะครับผมนะว่านักเตะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะเราสามารถปลดให้เขาได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับกลับมาใช้งานได้กลับมาเล่นได้แบบปกติเลยนะโดยที่ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสีย GP ไม่ต้องเสียeFootball เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสามารถทำให้กลับมาได้เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมหมดนะครับไอคอนเนี่ยกลับมาใช้งานได้หมดนะครับโดยทำตามขั้นตอนตอนนี้เลยนะครับสำหรับใครอยากจะดูก็ let's go หลังจากที่เราเข้ามาหน้าตัวเกมแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับโอเคนะก็จะมีคำว่า game plan นะจริงแล้วผมก็แนะนำฟังก์ชันต่างๆให้เพื่อนได้รู้ไปแล้วนะสามารถไปดูในคลิปที่แล้วได้นะครับเนี่ยครับมาเดี๋ยวเราจะไปต่อสัญญาให้นักเตะกันนะครับบอกเลยว่าต่อสัญญาฟรีนะพวกไอคอนเนี่ยไอคอนที่เพื่อนมีนะไม่ต้องห่วงนะกลับมาใช้ได้หมดทุกตัวนะหมดทุกตัวเลยนะครับไปตรงคำว่า my team นะครับ my team นะ ตามขั้นตอนนี้เลยนะครับค่อยๆดูไปนะ แล้วก็กดไปที่ player นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะผมปลดล็อกเมสซี่ไอคอนไปนะปลดล็อกโรนัลโดไอคอนไปปลดล็อกโรนัลโดไอคอนไปนะครับถัดมาผมจะลองปลดล็อกเนย์มาร์ไอคอนนะสำหรับวิธีการต่อสัญญานะครับให้กดไปคำว่า contract นะจริงๆแล้วเนี่ยที่มันยังแบบขึ้นสีดำอยู่เนี่ยก็คือ ไม่มีสัญญาไม่ได้ต่อสัญญานะครับเนี่ยครับเนี่ยจะขึ้นตัวสีแดงตรงนี้นะคือยังไม่ได้ต่อสัญญานะครับมาเราก็ทำการต่อสัญญาได้โดยการกดคำว่า contract ตรงนี้นะ contract revenue นะครับ กดไปนะจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะมีตัวหมุนๆสีเขียวนะครับที่เขียนว่า47จำนวนตรงนี้เนี่ยคือจำนวนไอคอนที่เรามีนะครับเพื่อนๆจำนวนตรงนี้เนี่ย47เนี่ยคือไอคอนที่เรามีนะครับ และไอ้47อันเนี้ยเราสามารถไปซื้อได้นะไปซื้อได้โดย eFootball นะแต่ว่าต้องใช้ตั้ง 25,000 eFootball นะบอกว่าเป็นไอเทมที่หายากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็นะใช้นักเตะก็ใช้กันให้คุ้มนะครับอ่ะผมก็จะกด revenue ไปนะ renew นะครับผมนะ เรียบร้อยครับผมนะ ก็จะใช้เนมาได้60วันนะครับตอนนี้ก็มันหักไปวันหนึ่งแล้วก็จะเหลือ59วันนะครับในการใช้นะก็2เดือนนะครับ เนี่ยเราสามารถทำได้กับทุกตัวเลยนะไม่ใช่แค่ไอคอนนะตำนานก็ใช้ได้นะครับเนี่ยกด contract revenue เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมี46อันนะผมจะไม่ใช้กับตัวตำนานการ์ดทองนะผมจะ ขายให้กับแค่ไอคอนนะครับบอกเลยว่าตรงนี้ก็ใช้ให้คุ้มนะเพื่อนๆก็ดูให้ดีนะ ก็ถ้าเกิดไอคอนตัวไหนซ้ำเนี่ยเขาก็จะนับไปด้วยนะครับแต่ว่าจะมี46อันตามจำนวนไอคอนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ตามจำนวนไอคอนเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำให้ปลดเฉพาะไอคอนนะครับคันนาวาโลนะ ก็จะปลดไปนะครับ อ่ะผมก็จะปลดไปตามนี้แล้วค่อยเอาเข้าทีมเดี๋ยวค่อยอัพค่าพลังให้ดูนะครับ วิเอล่าอยู่ไหนวะ วิเอล่าไอคอนอะมีใครเห็นไหมอยู่นี่นะครับ กดไปนะเอาเท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวค่อยเอาเข้าทีมนะแล้วก็อัพเวลให้ดูด้วยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมอัพเวลให้ดูเลยละกันนะครับเพื่อที่จะง่ายๆนะอัพเนมาละกันนะครับสำหรับอัพเวลนะครับก็กดที่เวล training นะ level training นะครับ อ่ะ นะครับก็ตามจำนวนที่เรามีนะอันนี้ก็คือผมมีการ์ด 4,000 อยู่ 4 ใบนะครับก็จะลองอัพไปนะ กด preview ได้นะ preview นะเนมาก็ยังไม่เต็มนะกด preview ไปนะครับชึบไป เวลก็จะเป็น 5/7 นะแต่ว่าค่าพลังเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมอัพเวลแล้วค่าไม่เพิ่มถ้าเกิดอยากให้ค่าพลังเพิ่มเนี่ยเราจะต้องไปที่ player progression นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ไปคำว่า player system นะผมหรือจะไปที่อันนี้ได้นะแต่ว่าไม่แนะนำนะเนี้ยผมให้ถ้าเกิดอยากจะเอาค่าพลังเพิ่มนะให้ไปที่ player system นะเอ้ย player นะ stat นะ อันแรกนะ มันจะเขียนว่า 8/8 เราสามารถบวกเพิ่มได้เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับตามนี้เลยนะมันจะมีขึ้นมา8อันนะให้เราเพิ่มได้หรือถ้าเกิดไม่อยากจะเพิ่มเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนสนใจค่าพลังไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็เพิ่มได้เลยนะเนี่ยอยากเอาเนมาเซฟประตูก็ได้นะเนี่ยเพิ่มค่าพลังผู้รักษาประตูให้ก็ได้นะ ครับแต่ว่าผมจะลองกด suggest นะครับ นี่เขาจะแนะนำมานะเขาจะเพิ่มให้เนมาอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็ โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับกดคำว่า suggest ได้นะครับ ลองดูซิว่ามันโอเคหรือยังนะครับProgress ดูนะครับ โอเคนะครับเนมาจะเป็น 94 นะถ้าผมตกลงตามนี้เนมาก็จะเป็น 94 นะครับค่าพลังก็จะเพิ่มมาตามที่เห็นเลยนะเพื่อนๆอ่ะหรือว่าถ้าเกิดเราแบบไม่โอเคอะเราไปเปลี่ยนเองได้นะ เนี่ยเราไปเปลี่ยนเองได้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าจะเอาอันไหนดีนะครับลองดูก่อนนะ เนมาเหรอเนมา เอาตามที่มันแบบแนะนำผมว่าก็โอเคนะครับผมเองโอเคแล้วนะครับก็จะ proceed ไปนะเพื่อนๆ confirm นะคือแบบเกมเพิ่งเข้ามาเนี่ยการ์ดอัพการ์ดอะไรผมยังมีไม่เยอะนะ ยังมีไม่เยอะนะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคจากเนมาก็ตอนนี้เนมาก็จะเป็น 94 แล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมเอากาก้าด้วยดีกว่า กาก้าอยู่ไหนวะมันเป็นสีดำอะไม่เห็นน่ะ เนต้าปลดล็อกเนต้าก่อน ชึบนะครับ ปลดล็อกเนต้าเรียบร้อยนะครับ กาก้าผมมีกาก้านะเนี่ยกาก้าอยู่ไหนวะ เจอแล้วผมกาก้านะครับ เรเวนิวไปนะครับกาก้า เนี่ยครับ ขออัพพลังกาก้าก่อนแล้วกันนะครับกดไปที่ Player Progression นะ โอ้ตอนนี้เหมือนว่าจะไม่เหลือเลยนะครับตอนนี้ไม่เหลือเลยนะอัพไม่ได้นะผมไม่เหลือนะต้องไปเล่นไปเคลียร์อีเวนต์ก่อนนะถึงจะได้มานะครับ โอเคประมาณนี้นะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆนะจะเอาเข้าทีมให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับสำหรับไอคอนที่ได้มาแล้วโอเคเห็นไหมคือแบบเพื่อนๆปลดล็อกได้แบบง่ายๆเลยนะมีเวลาเล่น60วันก็ไปใช้กันให้คุ้มนะใช้ให้คุ้มนะโอ้กดผิดนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าทีมให้ดูด้วยนะ นี่ก็คือการต่อสัญญานักเตะนะครับที่พวกไอคอนเนี่ยเขาจะให้การต่อสัญญามาแบบฟรีนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยอะไรวะเกมแบบแย่จังอะไรอย่างเงี้ยนักเตะเราแดงเถือกเล่นไม่ได้สักคนนะครับเล่นได้นะครับเล่นได้เนมาผมมีอยู่แล้ว เนี่ยเอาเข้าไปนะครับเอาเข้าไป เมสซี่อ้าวเมสซี่มีอยู่แล้วนะครับเอาเข้าไป นะครับกาก้าโรนโยเข้าก่อนแล้วกันนะครับ โรนัลดินโญ่นะครับ เนต้านะครับเนต้านะ คานาวาโรเดี๋ยวค่อยเข้าวีเอล่านะครับปุ๊บเนี่ยกลับมา full ไอคอนได้เหมือนเดิมนะใครมีไอคอนเนี่ยทำ full ได้สบายๆเลยนะครับ โอเคเอาเข้าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาโรนลโดเข้าด้วยแล้วกันนะ โอ้กดผิด อ่ะประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะใครที่ขึ้นสีแดงเถือกเนี่ยไม่ต้องตกใจนะทำตามขั้นตอนที่ผมบอกก็สามารถเอาไอคอนกลับมาเล่นกลับมาใช้ได้แล้วนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นการสอนอะไรจะเป็นการแนะนำอะไรถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะรีบทำให้ก่อนเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นอันที่แบบเพื่อนๆอยากรู้มากจริงๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็มานี้นะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยสวัสดีครับโอ้โหเห็นไหมนักเตะกลับมาเหมือนเดิมทุกคนครับ